นะคะจากที่หลายๆท่านนะคะทั้ง สามสี่ ท่านได้พูดคุยนั้นเนี่ย เดิมนั้น จากค่าที่ทาง เอ แบค เนี่ยประเมินตั้งแต่ปี สี่แปด หลังจากที่ เอ แบค ประเมินมาว่าทำไมความคิดเห็นของคนเนี่ยจึงเปลี่ยนไปขนาดนั้น สองปีนะคะท่านที่คุณหมอพลเดชกรุณาเป็นประธานให้เราเนี่ยเราพยายามหาหาว่าประเด็นคืออะไรเราก็ ค่อยๆปรับมาจนกระทั่งเป็นแผนความซื่อตรงแห่งชาติในกระบวนการที่เดินเนี่ยค่ะองค์กรที่สำคัญที่กรุณานะคะ ช่วยเรามาตลอดอยู่เบื้องหลังนะคะคือวุฒิสภาค่ะ ท่าน คณะกรรมาธิการวุฒิสภานะคะ ทั้งกรรมาธิการด้านศีลธรรมนะคะด้านการต่อต้านทุจริตคอร์รัปชันท่านให้โอกาสตลอดนะคะเปิดเวทีและในการจัดประชุมท่านก็จะให้ เวทีที่ในรัฐสภาเนี่ยค่ะมีเวทีที่จะให้จัดประชุมอย่างต่อเนื่องสำนักงานผู้ตรวจการแผ่นดินก็พยายามนะคะที่จะหาเครือข่ายมีการให้รางวัล งานที่ศูนย์คุณธรรมเนี่ยค่ะดำเนินการก็คือเราก็ได้พบกันในองค์กรภาคีเนี่ยค่ะยี่สิบสององค์กรบางองค์กรก็ติดภารกิจบ้างนะคะมาได้บ้างไม่ได้บ้างท่านก็จะส่งเจ้าหน้าที่เนี่ยมารับรู้ว่าพวกเราทำอะไรกันในแต่ละเดือนนะคะพอในแต่ละเดือนทำอะไรแล้วเนี่ยค่ะ เอ่อเราก็รับรู้ว่าในขณะนี้เอ่อปปช.กำลังจัดเวทีประชุมตรงนี้นะอ่าพวกเรางานของใครที่จะเกี่ยวข้องกับเรื่องของการขับเคลื่อนเครือข่ายเราก็จะไปแจมนะคะไปร่วมกันเพื่อที่จะไม่ให้คนที่จะต้องจัดเวทีหลายครั้งเนี่ยนะคะเอ่อเสียเวลานะคะก็จะมีการจัดประชุมร่วมกันนะคะหลายๆกิจกรรมนะคะ เราเอ่อได้รับทราบข้อมูลจากการประชุมด้วยกันเนี่ยค่ะเราก็พบว่ามีองค์กร ที่ได้รับรางวัลดีๆมากมายอย่างเช่นเมื่อสักครู่นี้ ท่านพาดเนี่ยได้พูดถึงนะคะท่านนายกอบต.บ้านลาดท่านก็นั่งอยู่ตรงนี้ด้วยนะคะที่กำแพงเพชรนะคะ ที่พิษณุโลกนะคะที่หลายๆจังหวัดนะคะที่มีอบต.นะคะเราจะพูดว่าอบต.เนี่ย องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ยมีปัญหาจริงๆที่ดีเนี่ยค่ะก็มีเยอะแต่ว่า เอ่อเขาก็ต่างคนต่างทำพอถึงเวทีตรงนี้เนี่ยค่ะเราก็ไปประสานงานแล้วก็เรียนเชิญท่านนะคะตอนนี้มีถึงสิบแปดองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะคะท่านจับมือร่วมกันกับเรานะคะเอ่อลง เอ็ม โอ ยู โดยท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมกรุณามาเป็นประธานให้เลยนะคะแล้วก็ยืนหยัดยืนยันในเรื่องของการขับเคลื่อนความซื่อตรงในองค์กรของท่านนะคะค่ะสิ่งเหล่านี้นะคะเพราะฉะนั้นกระบวนการที่เราช่วยกันเดินเนี่ยนะคะในขณะนี้ดิฉันมีความเชื่อมั่นนะคะว่าพวกเราที่นั่งอยู่ที่นี่หรือคนที่รับฟังรายการอยู่ที่ทางบ้านก็แล้วแต่เนี่ยค่ะ เอ่อเราเชื่อว่าถ้าเราองค์กรเล็กองค์กรน้อยรวมตัวกันนะคะอย่างต่อเนื่องและเราก็มีงานวิจัยนะคะมีการประเมินติดตามนะคะโดยมหาวิทยาลัยมหิดลนะคะก็ส่งนักวิชาการเนี่ยค่ะเข้ามาร่วมกับเราเพราะว่าถ้าเราทำงานโดยไม่มีการประเมินผลไม่มีการติดตามนะคะก็ไม่ออกผลเชิงประจักษ์โรงเรียนนะคะโรงเรียนที่เราทำงานกันนะคะอย่างเช่นทางภาคใต้จังหวัดตรังเนี่ยนะคะเอ่อเขาเดินงานค่ะเรื่องความซื่อตรงเนี่ยนะคะลงไปที่เด็กนะคะเด็กเล็กเนี่ยค่ะเราทำกันมา สี่ห้า ปีตอนนี้นะคะโรงเรียนของเขาเนี่ยเป็นตัวอย่างเลยนะส่งเสริมสร้างนิสัยเด็กนะคะความซื่อตรงในเชิงประจักษ์นะคะกลายเป็นนิสัยพ่อแม่ผู้ปกครองมีความสุขว่าลูกของเขาเนี่ยเป็นเด็กดีมีความรับผิดชอบต่อสังคมรับผิดชอบต่อหน้าที่มีความซื่อสัตย์สุจริตเด็กมีความเข้าใจขอให้อธิบายสร้างความเข้าใจชี้แจงเหตุและผลและต้องมีตัวอย่างที่ดีค่ะตัวอย่างที่ดีมีค่ากว่าคำสอนถ้ามีตัวอย่างที่ดีให้มากเป็นเชิงประจักษ์เราได้สถานีโทรทัศน์หลายสถานีนะคะที่ให้ความร่วมมือกับเรานะคะในการเปิดโอกาสถึงแม้เราจะไม่มีงบประมาณมากนะคะ สถานี โทรทัศน์ทีวีไทยซึ่งเป็นของราชการก็เป็นเชิงประจักษ์ ที เอ็น เอ็น สอง ก็เปิดโอกาสนะคะให้เวลาเรานะคะแล้วก็ท่านพลอากาศเอกวีรวิทย์คงศักดิ์เป็นผู้ดำเนินรายการแล้วก็เอาเครือข่ายองค์กรภาคีนะคะมาพูดให้ฟังว่าเออกระบวนการเขาทำยังไงดิฉันคิดว่าสิ่งเหล่านี้นะคะเป็นประโยชน์แน่นอนและพวกเราต้องไม่ท้อนะคะเพราะว่าถ้าเราท้อหรือเราถอยเราก็คือแพ้ค่ะแต่ดิฉันเชื่อว่าพวกที่เราอยู่ในที่นี้นะคะเราจับมือกันแล้วแล้วก็มั่นคงด้วยเพราะว่าเราไม่ใช่ยี่สิบสององค์กรแล้วค่ะตอนนี้เป็นสี่สิบองค์กรค่ะ ค่ะ
ขอบคุณครับอาจารย์นราธิปครับ ครับที่ประชุมครับก็คงจะได้ฟังทั้งห้าหน่วยงานซึ่งเป็นแม่ข่ายในระดับชาตินะครับว่าท่านทำอะไรแล้วก็ ท่านมีความหวังอย่างไรนะครับในการที่จะ สร้างไอ้คุณธรรมความซื่อตรงนะฮะโดยเริ่มจากตัว มองทางบวกและเริ่มต้นจากตัวเองตามคอนเซปต์ของเราตั้งแต่ต้น <laughs> มองทางบวกแล้วก็ คิดไปข้างหน้าใช่ไหมฮะแล้วก็เริ่มที่ตัวเองสามหลักใช่ไหมฮะครับ
เป็นไงครับท่านผู้ชมครับได้รับฟังมาแล้วนะฮะว่าองค์กรเครือข่ายทั้งสี่องค์กรนั้นได้ ทำกิจกรรมอะไรบ้างนะครับในส่วนของสำนักงานผู้ตรวจ